นะครับสวัสดีวันจันทร์นะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาสองวันนะห่างหายกันไปสักพักหนึ่งอ่ะวันนี้ก็จะมาลงทีเด็ดนะครับผมนะสองตัวภาคบ่ายนะครับผมนะก็เป็นนิเคอิบ่ายกับเกาหลีนะครับตอนนี้ก็กำลังลุ้นมีพวกนอยพวกไทยเที่ยงนะไต้หวันวันนี้หยุดนะครับผมนะ ไทยเที่ยงลุ้นแปดนอยลุ้นหกเกาหลีลุ้นเก้านะครับผมนะบางตัวก็ไม่ค่อยได้ลงสถิติก็ไม่ค่อยมีนะครับผมนะเนี่ยพวกนอยสตาร์พวกเนี้ย แต่นี้ครับพวกสถิติเดินก็คือพวกไทยเที่ยงนะครับเกาหลีนี่บ่ายนะ นี่บ่ายนี้ก็ อ่าเพิ่งเข้าสองนะครับผมนะก็หลุดๆหน่อยช่วงมันกระโดดนะครับผมนะเหมือนมันกระโดดแต่เกาหลีนี่เดินดีมากครับนี่ห้างวด อ่าห้าห้าวันหลังห้างวดหลังสุดนะ ก็ตายไปหนึ่งนะครับเข้าถึงสี่นะครับแล้วก็มีเด้งมีเจาะเข้าด้วยไม่ได้ลงนะครับผมลงเฉพาะอ่าวันนี้เข้าวันนี้คือเข้าเข้าแต่ไม่ได้ลงว่าเจาะเข้าหรือไม่เข้าแต่ก็มีนะครับผมอ่ะไปดูนิเคอิบ่ายจะรีบลงคลิปนะครับผมนะเหลือเวลาสำหรับ เอฟ ซี ที่พอทันก็นิเคอิบ่ายสามครับสาม สี่ สาม แปด สาม เก้านะเมื่อเช้าได้แปดนะครับผมนะเมื่อเช้าได้นิเคอิบ่ายแปด สี่ สาม เก้าส่วนเกาหลีนะครับได้เก้านะครับผมเก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่งจะชอบเป็นพิเศษก็เป็น เก้า หนึ่งนะครับผมนะ น่าจะมานะครับเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นะเกาหลีก็เน้นไปที่เก้าหนึ่งแล้วกันอ่ะโชคดีมีตังใช้กับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนจะรีบลงคลิปให้แล้วจะไปลุ้นอ่าภาคเที่ยงอยู่นะครับผมอ่ะรวยๆครับผม